สวัสดีครับ คุณผู้ฟังครับส่งมอบบทศึกษาอย่างตอนนี้เราศึกษาพระธรรมหนึ่งยอห์นในส่วนของพระคัมภีร์ภาคพันธสัญญาใหม่นะครับส่งมอบให้ฟรีจะเป็นคริสตชนหรือท่านที่สนใจครับก็ส่งให้ เขียนจดหมายรับได้ครับที่รายการพระคัมภีร์ทางอากาศตู้ปอนอยี่สิบสี่พระโขนงกรุงเทพหนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่งศูนย์ เมื่อตอนที่แล้วเราอ่านและศึกษาในพระธรรมหนึ่งยอห์นบทที่สี่ ถึงข้อสิบสี่บทที่สี่นี้มี ยี่สิบเอ็ดข้อวันนี้เรามาดูต่อนะครับข้อสิบห้า บอกว่า ผู้ใดยอมรับว่าพระเยซูทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้าพระเจ้าก็ทรงสถิตอยู่ในคนนั้นและคนนั้นอยู่ในพระเจ้า นี่คือการที่เราเริ่มต้นกับพระองค์นะครับ อย่าบอกนะครับว่าการประสูติโดยเดชพระวิญญาณจากหญิงพรหมจารีไม่มีความสำคัญ นี่คือพระวิญญาณนะครับ ในหนึ่งโครินธ์บทที่สิบห้าข้อสามข้อสี่บอกว่า เรื่องซึ่งข้าพเจ้า ไว้นั้น ข้าพเจ้าได้ประกาศแก่ท่านทั้งหลายเป็นเรื่องสำคัญที่สุดคือ คือว่าพระคริสต์ได้ทรงวายพระชนเพราะบาปของเราทั้งหลายตามที่เขียนไว้ในพระคัมภีร์ ถ้าพระองค์ไม่ใช่ผู้ที่พระองค์กล่าวถึง การตายและการฟื้นพระชนและถูกฝังไว้และวันที่สามพระคริสต์ถูกชุบให้เป็นขึ้นมาใหม่จากพระเจ้านะครับ ตามที่เขียนไว้นั้น แต่หลักฐานที่ปรากฏยืนยันนะครับพระคริสต์ฟื้นจากความตาย และพิสูจน์ว่าพระองค์ประสูติโดยเดชพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า ในข้อนี้ครับพระเยซูเป็นพระบุตรของพระเจ้าพระเจ้าก็ทรงสถิตอยู่ในคนนั้น และคนนั้นอยู่ในพระเจ้า นี่เป็นเหตุผลที่พระคริสต์ตรัสได้นะครับ สิ่งที่พระองค์กระทำ เราได้กระทำ พระองค์ตรัสว่าเราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่าถ้าผู้ใดฟังคำของเราและวางใจในพระองค์ผู้ทรงใช้เรามาผู้นั้นก็มีชีวิตนิรันดร์และไม่ถูกพิพากษาแต่ได้ผ่าน พ้นความตายไปสู่ชีวิตแล้ว ในพระธรรมยอห์นบทที่ห้าข้อยี่สิบสี่ สิ่งเหล่านี้จะเป็นไปได้อย่างไร พระคริสต์ตรัสไว้ในพระธรรมยอห์นบทที่ห้าข้อสิบเก้าอีก พระบุตรจะกระทำสิ่งใดตามใจไม่ได้นอกจากที่ได้เห็นพระบิดาทรงกระทำเพราะสิ่งใดที่พระบิดาทรงกระทำสิ่งนั้นพระบุตรจึงทรงกระทำด้วย พระเจ้าทำให้คนตายฟื้นขึ้น และกำลังจะตัดสินคนตายทั้งปวงเพราะฉะนั้น พระองค์สามารถตรัสกับเราวันนี้ว่าถ้าเราได้ยินเสียงพระองค์เชื่อ ในพระองค์เราก็จะได้รับความรอด ข้อสิบหก ฉะนั้นเราทั้งหลายจึงรู้และเชื่อในความรักที่พระเจ้าทรงมีต่อเราพระเจ้าทรงเป็นความรักและผู้ใดที่อยู่ในความรักก็อยู่ในพระเจ้าและพระเจ้าก็ทรงสถิตอยู่ในผู้นั้น ทั้งสองประการเป็น เรื่องที่ไปด้วยกัน เราไม่สามารถบอกได้ว่าเรารักพระเจ้าและเป็นลูกของพระเจ้าแต่ยังเกลียด คนอื่นอยู่ พระคัมภีร์ใช้คำว่าเกลียดชังพี่น้อง ครั้งที่สองแล้วนะครับในบทนี้ที่ผู้เขียน บอกถึงคำจำกัดความนะครับพระเจ้าทรงเป็นความรัก วิธีง่ายๆที่จะให้จำได้คือว่าสี่คูณสอง สองคูณสี่ผลลัพธ์คือแปด มีปรากฏในข้อที่แปดเป็นข้อแรกจากนั้นแปดก็คูณด้วยสองอีกครั้งในข้อสิบหก แปด สอง สิบหกนะครับข้อที่สิบหก เป็นอีกข้อหนึ่งที่ปรากฏคำว่าพระเจ้าทรงเป็นความรัก ต่อไปข้อสิบเจ็ด ในข้อนี้แหละความรักของเราจึงสมบูรณ์เพื่อเราทั้งหลายจะได้มีความมั่นใจในวันพิพากษาเพราะว่าพระองค์ได้มีความมั่นใจในวันพิพากษา เพราะว่าพระองค์เป็นอย่าง เป็นเช่นไรเราทั้งหลายในโลกนี้ก็เป็นเช่นนั้น ความรักของเราสมบูรณ์เพื่อเราทั้งหลายจะได้มีความมั่นใจในวันพิพากษา ถ้าท่านรักพระเจ้ารักพระคริสต์และรักพี่น้องชายหญิง ที่อยู่ในความเชื่อ สิ่งเหล่านี้จะทำให้ท่านมีใจกล้า และเราจะ ไม่มีความกลับในวันพิพากษาไม่กลัวนะครับไม่มีความกลัวในวันพิพากษา เพราะว่าพระองค์ทรงเป็นเช่นเราเช่นไรเราทั้งหลายในโลกก็เป็นเช่นนั้นบอกอีกอย่างนะครับเราจะเป็นเหมือนพระคริสต์ พระองค์เป็นขึ้นมาจากความตายและมีชีวิตอยู่แล้วก็จะเป็นวันอย่างนั้นในวันข้างหน้านะครับ ข้อสิบแปด ในความรักนั้นไม่มีความกลัวแต่ความรักที่สมบูรณ์นั้นก็ได้ขจัดความกลัวเสีย เพราะความกลัวเข้ากับการลงโทษและผู้ที่มีความกลัวก็ยังไม่มีความรักที่สมบูรณ์ ความกลัวในใจคนนะครับ ลูกของพระเจ้าไม่ ต้องกลัว ในวันหนึ่งข้างหน้าที่เรียกว่าวันพิพากษาของพระเจ้า เรื่องนั้นหมดไปเมื่อพระคริสต์สิ้นพระชนเพื่อเรา ผู้ที่มีความกลัวก็ยังไม่มีความรักที่สมบูรณ์ ถ้าใครยังกลัวก็ไม่สามารถชื่นชมยินดีกับความรอด ที่ได้รับ ความชื่นชมยินดีเนี่ยเป็นกิ่งก้านของความรัก ถ้าท่านรัก มีความรักต่อพระคริสต์ต่อพระเจ้าต่อพี่น้อง ความกลัวก็หมดไปหรือว่าถูกกำจัดให้หมดไป ข้อสิบเก้า เราทั้งหลายรักก็เพราะพระองค์ทรงรักเราก่อน พระเจ้ารักเราก่อน ในสภาพที่เราไม่น่ารัก ครับ แต่พระเจ้ารักเรา ข้อยี่สิบถ้าผู้ใดว่าข้าพเจ้ารักพระเจ้าและใจยังเกลียดชังพี่น้องของตนผู้นั้นก็เป็นคนพูดมุสา เพราะว่าผู้ที่ไม่รักพี่น้องของตนที่เห็นแล้วจะรักพระเจ้าที่ไม่เคยเห็นไม่ได้ นี่ไม่ได้พูดเองนะผู้เขียนคือท่านยอห์นบอกไว้ ถ้าหากว่าท่านบอกว่าท่านรักพระเจ้าแต่ว่าเกลียดชังพี่น้องนะครับท่านก็เป็นคนพูดโกหก เพราะว่าผู้ที่ไม่รักพี่น้องของตนที่แลเห็นแล้วจะรักพระเจ้าที่ไม่เคยเห็นไม่ได้ ทุกวันนี้ครับมีพวกที่สองหน้าในคริสตจักรนะครับ ข้อนี้บอกว่าถ้าเราไม่รักพี่น้องของเรา เราก็ไม่รักพระเจ้าด้วยเช่นเดียวกัน ข้อยี่สิบเอ็ดข้อสุดท้ายของบทที่สี่ครับ พระบัญญัตินี้เราทั้งหลายก็ได้มาจากพระองค์คือว่าให้คนที่รักพระเจ้านั้นรักพี่น้องของตนด้วย นี่เป็นบัญญัติ พระเจ้าไม่ได้ถามว่าชอบบัญญัตินะหรือต้องการจะทำหรือไม่นะครับแต่ตรัสว่านี่เป็นบัญญัติที่เราได้สั่งไว้แก่ท่านเพราะว่าเรารักท่านทั้งหลายจงรักด้วย ครับ คนมากมายก็บอกถึงการทุ่มเทถวายชีวิตเพื่อสังคม เพื่อช่วยคนให้ดีขึ้นนะครับที่เราเรียกว่าพัฒนา คริสเตียนเรียกว่าการรับใช้พระเจ้านะครับ คริสเตียนที่ขี้เกียจรับใช้พระเจ้า ไม่ได้อุทิศตนเพื่อพระคริสต์ ไม่ได้แสดงออกมาในในชีวิต ในการรับใช้นะครับก็น่าสงสัย โดยเฉพาะเรื่องของการรักคนอื่น ต่อไปเป็นบทที่ห้าแล้วก็เป็นโครงสร้างใหญ่โครงสร้างที่สามนะครับ พระเจ้าทรงเป็นชีวิต มีสามส่วนนะส่วนแรกก็คือพระเจ้าเป็นความสว่าง เป็นความรักและส่วนสุดท้ายนะครับพระเจ้าเป็นชีวิตในบทที่ห้านะครับ บทนี้เป็นช่วงสุดท้ายของจดหมายฝากเล่มเล็กๆนะที่ดีมากเล่มนี้นะครับ ในส่วนแรกของจดหมายฝากของท่านยอห์นเราเห็นว่าพระเจ้าเป็นความสว่าง ช่วงกลางครับพระเจ้าเป็นความรักสุดท้าย พระเจ้าเป็นชีวิต จำง่ายๆแสงสว่างความรักและชีวิต ในห้าข้อแรกนี้ครับท่านผู้เขียนบอกเกี่ยวกับชัยชนะเหนือโลกนี้คำว่าโลกในที่นี้ครับใช้คำว่าคอสมอส หมายถึงโลกรวมถึงระบบความเป็นไปของโลกการปกครองความเห็นแก่ตัวความโลภ ความเศร้าสลดความเจ็บไข้ได้ป่วยและบาป ท่านผู้เขียนบอกว่าเป็นไปไม่ได้ที่คริสเตียนจะมีชัยชนะเหนือโลกด้วยกำลังของตัวเอง บทที่ห้าข้อหนึ่งครับ ผู้ใดเชื่อว่าพระเยซูเป็นพระคริสต์ผู้นั้นก็เกิดจากพระเจ้าผู้ใดรักพระองค์ผู้ทรงให้กำเนิดผู้นั้นก็รักคนที่เกิดจากพระองค์ด้วย พระเจ้าเป็นชีวิต และชีวิตเกิดจากพระองค์ผู้ใดเชื่อว่าพระเยซูเป็นพระคริสต์ผู้นั้นก็เกิดจากพระเจ้า นี่คือวิธีการนะครับ เป็นวิธีที่เราเห็นว่าคนคนหนึ่งเกิดใหม่ได้อย่างไร ท่านผู้เขียน ชี้ให้เราเห็นภาพที่ชัดเจน ตอนต้นของพระธรรม พระกิตติคุณกิตติคุณของท่านยอห์นนะครับ เราเป็น ลูกของพระเจ้าโดยความเชื่อนะครับ ในพระคริสต์ แต่ส่วนบรรดาผู้ที่ต้อนรับพระองค์ผู้ที่เชื่อในพระนามของพระองค์พระองค์ทรงประทานสิทธิ์ให้เป็นบุตรของพระเจ้าพระธรรมยอห์นบทที่หนึ่งข้อสิบสองหมายความว่า เมื่อใครเชื่อวางใจในพระคริสต์ นะครับ พระองค์เป็นผู้ใด เชื่อวางใจนะครับ สิ่งที่พระองค์ทำจะไม่มีค่าถ้าหากว่า พระองค์ไม่ได้เป็นที่เป็นผู้ที่พระองค์เป็นตามที่ได้บอกเอาไว้คือพระผู้ไถ่ อีกครั้งนะครับ การประสูติโดยเดชพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า ในการประสูติของพระคริสต์เมื่อ สองพัน ปีจากหญิงพรหมจารีนี่เป็นเรื่องสำคัญนะครับ ผู้ที่ยอมตายเพื่อความบาปของโลกผู้นั้นไม่ใช่คนธรรมดา เพราะว่าคนธรรมดานั้นเป็นคน คนบาป ครับไม่สามารถช่วยคนอื่นได้ครับ ผู้ใดเชื่อว่าพระเยซูเป็นพระคริสต์ผู้นั้นก็เกิดจากพระเจ้า นี่คือความเชื่อที่ทำให้เกิดการกลับใจและบังเกิดใหม่ในพระเจ้านะครับ ในทันทีที่บังเกิดใหม่ เราจะรู้ได้อย่างไรว่าเราบังเกิดใหม่แล้ว หลายคนมีประสบการณ์ที่ชื่นชมยินดี หรือว่าเป็นช่วงเวลาที่คริสตจักร อิ่มอกอิ่มใจยินดี แต่อาจจะไม่ใช่อย่างนั้นสำหรับทุกคนนะครับ อาจมีบางคนที่เป็นที่ว่านี้ แต่นั่นก็ไม่ได้เป็นสิ่งปกติที่เกิดขึ้นกับทุกคน ผู้ใดเชื่อว่าพระองค์ผู้ทรงให้กำเนิดผู้นั้นก็รักคนที่เกิดจากพระองค์ด้วย เมื่อท่านเชื่อวางใจในพระคริสต์ท่านก็บังเกิดใหม่ และพระเจ้าก็เป็นพระเจ้าของท่าน พระองค์เป็นพระเจ้าพระบิดาและทรงเป็นพระบิดาของท่านถ้าหากว่าพระองค์เป็น พระบิดาของท่านพระองค์ก็ให้กำเนิดท่านท่านก็รักพระองค์ เรื่องไม่ได้จบเพียงเท่านี้ครับท่านกำลังรักผู้ที่กำเนิดจากพระองค์ด้วย หรือพูดอีกอย่างหนึ่งคือว่าท่านรักคนอื่น ที่เป็นคริสเตียนหรือเป็นลูกของพระเจ้าด้วย ท่านยอห์นบอกไว้ในก่อนหน้านะครับไม่มีสิ่งใดใหม่ ในพระธรรมยอห์น ยอห์นหนึ่งยอห์นบทที่สามข้อสิบเอ็ด นี่เป็นคำสั่งสอนที่ท่านทั้งหลายได้ยินได้ฟังมาตั้งแต่เริ่มแรก คือให้เราทั้งหลายรัก ซึ่งกันและกัน องค์พระคริสต์เองได้ตรัสไว้นะครับในพระธรรมยอห์นบทที่สิบสามข้อสามสิบห้า พระองค์ตรัสว่าถ้าเจ้าทั้งหลายรักซึ่งกันและกัน รักกันและกัน ดังนี้แหละคนทั้งปวงก็จะได้รู้ว่าเจ้าทั้งหลายเป็นสาวกของเรา พูดถึงเรื่องกำเนิดจากพระเจ้านะครับความหมาย ของการกำเนิดจากพระเจ้าเนี่ย สำคัญนะครับการกำเนิดจากพระเจ้าไม่ใช่ความจริงที่ว่าเราเข้าร่วมในโบสถ์แล้วก็ประกอบพิธีที่เป็นศาสนพิธีต่างๆถ้าการกำเนิดจากพระเจ้าเป็นอย่างนั้น ผมว่าไม่ไม่ใช่นะครับไม่ถูก การไปคริสตจักรร่วมกิจกรรมของคริสตจักร ร่วมพิธีกรรมต่างๆไม่ ได้ทำให้ท่านเป็นลูกของพระเจ้า เรื่องสำคัญก็คือว่า ท่านเกิดจากพระเจ้าหรือไม่หรือที่เราเรียกว่าบังเกิดใหม่แล้วหรือยัง การบังเกิดใหม่ คือการเชื่อวางใจในพระคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอด และนี่เป็นการพิสูจน์ว่าท่านรักพระเจ้า พระเจ้าพระบิดาครับเป็นผู้ให้กำเนิดท่าน และท่านก็รักพระบุตร ของพระคริสต์พระบุตรของพระเจ้าคือพระคริสต์และก็รักผู้เชื่อคนอื่นด้วย เพราะว่าเขาเป็นพี่น้องชายหญิง มีพระเจ้าองค์เดียวกัน เรื่องแบบนี้ครับไม่ได้ขึ้นอยู่กับ คณะนิกายคริสตจักรเชื้อชาติหรือกลุ่มชน ผู้ที่เกิดใหม่จากพระเจ้านะครับจะรักคน ซึ่งเกิดใหม่ด้วยกัน และนี่คือความหมายนะครับสำหรับจดหมายฝากฉบับนี้ บอกไว้ถึงการที่เราสามารถแน่ใจในความรอดได้ และท่านยอห์นกำลังให้เรา รู้ถึงข้อพิสูจน์บางอย่างว่า เราเป็นลูกของพระเจ้านะครับคือประการแรกครับถ้าท่านทั้งหลายรู้ว่าพระองค์เที่ยงธรรมท่านก็รู้ว่าทุกคนที่ประสูติตามความเที่ยงธรรมได้บังเกิดมาจากพระองค์ด้วย หนึ่งยอห์นบทที่สองข้อยี่สิบเก้า ลูกของพระเจ้าทำตาม พระบัญญัติของพระเจ้า ความเที่ยงธรรมในชีวิตของเขา ไม่ได้หมายความว่าความเที่ยงธรรมเป็นเรื่องผิดปกติ หรือเป็นเรื่องที่เรา นานๆทำครั้งนะครับแต่เป็นเรื่องที่เราต้อง ทำอย่างสม่ำเสมอในชีวิตของเรา เราอาจจะผิดพลาดหกล้มแต่เราต้องประพฤติอย่างเที่ยงธรรม และมีชีวิตอยู่ในความเที่ยงธรรมถ้าว่าเราเป็นลูกของพระเจ้า ประการที่สองครับผู้ใดบังเกิดจากพระเจ้าผู้นั้นไม่กระทำบาป สภาพของพระเจ้าอยู่ในคริสเตียนเขาทำบาปไม่ได้เพราะว่าเขาเกิดจากพระเจ้าในหนึ่งยอห์นบทที่สามข้อเก้านะครับ คริสเตียนจะไม่ทำบาป เขาจะไม่ใช้ชีวิตในทางนั้น หรือกระทำสิ่งนั้น วิถีชีวิตของคนบาปคือทำบาป เขามีชีวิตอยู่ในความบาปตลอดเวลา แต่คริสเตียนไม่นะครับไม่อย่างนั้น เราทุกคนมีชีวิตอยู่ในความบาปจนกระทั่งเมื่อเรามารู้จักกับพระคริสต์ พูดง่ายๆคือว่ารู้ว่าสิ่งไหน ไม่ดีนะครับ ไม่ทำ ไม่ใช้ชีวิตแบบนั้น แต่ไม่ได้หมายความว่าเราสมบูรณ์ เราก็อาจจะพลาดได้แต่รู้ว่าเราไม่ควรทำสิ่งนั้นนะครับ ประการที่สาม ใน พระธรรมหนึ่งยอห์นบทที่สี่ข้อเจ็ดนะครับท่านที่รักทั้งหลายขอให้เรารักซึ่งกันและกันเพราะว่าความรักมาจากพระเจ้าและทุกคนที่รักก็บังเกิดมาจากพระเจ้าและรู้จักพระเจ้า คริสเตียนจะรักคริสเตียนคนอื่นด้วย นี่เป็นแบบทดสอบหนึ่ง ที่จะให้ความแน่ใจว่าท่านเกิดใหม่หรือบังเกิดใหม่ จากพระเจ้า คือท่านรักคริสเตียนคนอื่นหรือไม่ ประการที่สี่ครับ ในหนึ่งยอห์นบทที่ห้าข้อสี่ เพราะทุกคนที่เกิดจากพระเจ้าก็มีชัยต่อโลกและความเชื่อของเรานี่แหละเป็นชัยชนะที่ชนะโลก คริสเตียน จะต้องมีชัยชนะต่อโลก ชนะต่อโลกคือ สิ่งที่ ขัดขวางการดำเนินชีวิตแบบคริสเตียน ตัวอย่างง่ายๆคือสังคมทุกวันนี้เป็นแบบบริโภคนิยมแล้วก็เน้นวัตถุนิยมเราต้องเอาชนะเหนือสิ่งเหล่านี้นะ อย่าให้สิ่งเหล่านี้มา มีอิทธิพลเหนือเรา ประการที่ห้า อยู่ในหนึ่งยอห์นบทที่ห้าข้อสิบแปดเราทั้งหลายรู้ว่าคนที่เกิดจากพระเจ้าไม่ทำบาปแต่พระบุตรของพระเจ้าได้ทรงคุ้มครองรักษาและมารร้ายไม่แตะต้องเขา คริสเตียนต้องหลีกหนีห่างไกลจากสิ่งชั่วร้ายหรือว่ามารซาตาน ข้อพิสูจน์สองประการนะเป็นเครื่องหมายของการเกิดใหม่สองประการของคริสเตียนครับถูกบันทึกลงในบทนี้ เราจะศึกษาในสองประการหลังให้ละเอียดเมื่อไปถึงตอนนั้นนะครับ ท่านยอห์นกำลังเน้น ที่แบบทดสอบของการเป็น คริสเตียนที่แท้ซึ่งก็คือความรัก การเชื่อฟังและความจริง ไม่มีใครโต้เถียงคำสามคำนี้ได้ครับ ความรัก การเชื่อฟัง และความจริง เป็นเครื่องหมายของลูกของพระเจ้าหรือว่าคริสเตียน คุณผู้ฟังครับเราศึกษา พระคริสตธรรมคัมภีร์ตอนนี้เป็น พระธรรมหนึ่งยอห์น ในส่วนของพันธสัญญาใหม่นะครับนอกจากจะศึกษาแล้วทางทีมก็จัด ส่งมอบบทศึกษาให้ท่านฟรีครับจะเป็นพี่น้องคริสเตียนและท่านที่สนใจฟรีไม่มีเงื่อนไขครับเขียนจดหมายรับได้ที่รายการพระคัมภีร์ทางอากาศตู้ปน ยี่สิบสี่พระโขนงกรุงเทพหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ ขอพระเจ้าอวยพร สวัสดีครับ
องค์พระเยซู เป็นความรักแท้ รักที่ไม่แปรเปลี่ยนไป จิตใจของฉัน เปี่ยมไปด้วยรัก เป็นแรงพลัง ในใจ เพราะฉันได้พบกับความหมายใหม่ เมื่อพระเยซูยอมตายเพื่อฉัน ได้เจอความรักที่แสนยิ่งใหญ่ ได้เจอความหมายที่ใจ ต้องการได้เจอความรักที่ฉันฝันใฝ่ เข้ามาเติมเต็มข้างใน ให้ฉันสุขใจ องค์พระเยซู เป็นความรักแท้ รักที่ไม่แปรเปลี่ยนไป จิตใจของฉัน เปี่ยมไปด้วยรัก เป็นแรงพลัง ในใจ เพราะฉันได้พบกับความหมายใหม่ เมื่อพระเยซูยอมตายเพื่อฉัน ได้เจอความรักที่แสนยิ่งใหญ่ ได้เจอความหมายที่ใจ ต้องการได้เจอความรักที่ฉันฝันใฝ่ เข้ามาเติมเต็มข้างใน ให้ฉันสุขใจ ได้เจอความรักที่แสนยิ่งใหญ่ ได้เจอความหมายที่ใจ ต้องการได้เจอความรักที่ฉันฝันใฝ่ เข้ามาเติมเต็มข้างใน ให้ฉันสุขใจ